ก็แวะดูปลาดูกุ้งกันเนี่ยแล้วก็คุยถามคุยแล้วของบอกมีชะโดอ่ะครับบอกไม่เคยเจอนะ นี่ไง โอ้ยเหี้ยโคตรดุเลยอะ ตามมายันหัวเรือเลยอะ
กัดสองทีไม่โดนเหยื่อ มันมันกัดสองทีว่าวนะมันกัดจนโดนอ่ะ
เอาจะโดนเนี่ย ไม้ไฟเลย
อยู่แล้วพี่เต้ย อยู่อยู่อยู่พี่เต้ยอยู่อยู่อยู่ไม่เป็นไร คุมได้คุมได้
ตึงตึง
ตึงตะละลึงตึงตึง ตึง ตึงตะละลึงตึงตึง แข็งแรงไปเลย โอเค